หนี้สาธารณะเป็นหายนะจริงหรือไม่ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่ารัฐบาลไทยเนี่ยถังแตกหรือเปล่า รัฐบาลเนี่ยกำลังจะล้มละลายหรือเปล่า ทำไมเราต้องไปกู้เงิน เฮ้ยรัฐบาลกู้เก่งมาก เดี๋ยวก็กู้ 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 กู้จนตอนนี้เนี่ยหนี้สาธารณะของประเทศไทยเนี่ยทะลุไปที่ 10 ล้านล้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คิดเป็น 61% ของ GDP นักการเมืองบางคนโจมตีเลยว่า นับตั้งแต่มีประเทศไทยมานะคะ การบริหารงานภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยกู้เยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์ วันนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ พอพูดถึงหนี้สาธารณะแหม หลายคนอาจจะบอกว่าฉันไม่พร้อมจะเข้าใจตัวเลข จริงๆมันไม่ได้เข้าใจยากเลยนะคะ และหมิวคิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะรู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัดส่วนหนี้สาธารณะของประเทศไทยเนี่ยมันน่ากลัวจริงหรือเปล่า แล้วเราอยู่ในจุดไหนถ้าเทียบกับประเทศอื่นทั่วโลกนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าหนี้สาธารณะคืออะไร หนี้สาธารณะก็คือหนี้ของประเทศนั่นแหละค่ะ มันก็คือหนี้ที่รัฐก่อขึ้นคำว่ารัฐในที่นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างนะคะ รัฐในที่นี้คำนิยามของมันเนี่ยหมายรวมถึงคำว่ารัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง หมายรวมถึงรัฐวิสาหกิจ รวมไปถึงเงินกู้ที่รัฐบาลไปค้ำประกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยเราเรียกว่าหนี้สาธารณะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรามีสัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่ที่10 ล้านล้าน อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะคะ จริงๆก็จะมีเศษประมาณ 2-3 แสนล้าน10 ล้านล้านก็จะแบ่งออกเป็นเงินกู้ที่รัฐกู้โดยตรง 9 ล้านล้าน แบ่งออกเป็นเงินกู้จากรัฐวิสาหกิจประมาณ 200,000 กว่าล้าน แล้วก็อื่นๆ รวมทั้งหมดก้อนใหญ่เนี่ย สมมุติว่า 10 ล้านล้านก็แล้วกัน คิดเป็น 61% ของ GDP ส่วนที่ฝ่ายค้านโจมตีว่าเป็นการกู้ที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์จริงไหม จริงค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าจริงอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แฟร์นะ มันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าสัดส่วนหนี้สาธารณะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตั้งแต่ตอนไหน มาดูข้อมูลชุดนี้ค่ะ นี่เป็นข้อมูลจากสำนักบริหารหนี้สาธารณะนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ ก็พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวเลขเหล่านี้ไม่เคยโกหก ก็จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ปี 58 59 60 61 นะคะ หรือแม้กระทั่งปี 62 เนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยสัดส่วนหนี้สาธารณะภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 41 40 41 อยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ปกติ แล้วก็จริงๆเนี่ยน้อยกว่าก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากปี 2562 เนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 50 50 เท่านี้ 60 ปัจจุบัน 61% ของ GDP คือเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วนหนี้สาธารณะเนี่ยมันมาเพิ่มตอนที่มีวิกฤตโควิด-19 ซึ่งเป็นทั่วโลกค่ะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ที่เราต้องไปกู้เงินเพื่อเอามาเยียวยาให้กับประชาชนในประเทศ แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากความบอบช้ำที่โควิด-19 เนี่ยมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ โควิด-19 นั้นถือได้ว่าเป็นโรคระบาด แล้วก็เป็นวิกฤตที่รุนแรงที่สุดนะคะ ในรอบกว่า100 ปีนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจบลงไป แล้วทั่วโลกเนี่ยเราเจอกับปัญหานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินในการฟื้นฟูประเทศ ทีนี้ถ้าจะให้แฟร์กว่านั้นเนี่ยก็ต้องไปดูนะคะว่าเอ้าแล้วต่างประเทศเนี่ยเขามีหนี้สาธารณะสูงแบบเราไหมนะคะนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยประเมินเอาไว้เลยนะคะว่าสัดส่วนหนี้สาธารณะของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมาก ของโลกค่ะ <laughs> อย่างเช่นญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นเนี่ยมีหนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณ200กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP สหรัฐอเมริกาอะสหรัฐเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยกลางๆต่อ GDP นะคะอาจจะไกลไปขยับเข้ามาใกล้บ้านเราสิงคโปร์มีหนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆของ GDP ติดบ้านเราเลยก็ได้มาเลเซียมีหนี้สาธารณะอยู่ที่ 70% ต่อ GDP ซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยมีสัดส่วนหนี้สาธารณะที่สูงมากแต่ไม่ได้แปลว่ารัฐบาลของเขาล้มเหลวหรือว่าประเทศของเขากำลังจะล้มละลายนะคะแต่ว่าตัวเลขของหนี้สาธารณะเนี่ยมันก็สะท้อนว่ารัฐเนี่ยไปกู้เงินแล้วก็เอามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในประเทศมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ไปกู้เงินมาเพื่อใช้ในการเยียวยาบริหารประเทศยังไงบ้างการกู้เงินมาเยอะหรือว่าการเป็นหนี้เยอะเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเสมอไปสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความสามารถในการใช้หนี้นะคะซึ่งความสามารถในการใช้หนี้ต่างหากที่จะบอกว่าประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะที่เสี่ยงล้มละลายหรือไม่นักเศรษฐศาสตร์นั้นเปิดเผยข้อมูลว่าสถานะการเงินการคลังของประเทศไทยนั้นมีความแข็งแรงเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยนะคะว่าประเทศเราเนี่ยไม่มีความเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวที่จะอยู่ในภาวะล้มละลายเพียงแต่ว่าถามว่าเรามีปัจจัยความเสี่ยงไหมเราก็มีปัจจัยความเสี่ยงแต่ก็เป็นความเสี่ยงที่ทั่วโลกเนี่ยเขาเผชิญเหมือนกันหมดนะคะนี่ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของหนี้สาธารณะจะได้ไม่ต้องตกอกตกใจกันไปนะคะเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ชมแล้วเนี่ยนะคะมีข้อคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะหรือว่าอยากให้หมิวทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ